เนย โชติกาโพสต์ภาพลูกสาวน้องลลิณ มณีฉาย เนย โชติกาวงศ์วิลาสครบกำหนดคลอดลูกสาวคนที่2วันที่ 2 เมษายน 2563 ในช่วงสายๆที่ผ่านมานะคะ ด้วยการผ่าคลอดค่ะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทอายุครรภ์ 39 สัปดาห์เต็มค่ะ ด้วยความปลอดภัยแข็งแรงทั้งคุณแม่และก็คุณลูกสาว ที่ออกมาได้น้ำหนัก 3.15 กิโลกรัม พร้อมตั้งชื่อว่าเด็กหญิงลลิณ มณีฉายค่ะ ลลินมีความหมายว่าพระจันทร์ ส่วนอคินมีความหมายว่าพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีอามจันสิริมณีฉายนะคะ สามีนั้นคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนพี่ชายน้องอคินนั้นให้กำลังใจคุณแม่จากทางบ้านนะคะ และบอกให้น้องลลินนั้นไปโรงพยาบาลแล้วใส่แมสด้วยละค่ะ จูบพุงกลมๆนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านเป็น 10 ครั้งกันเลยทีเดียว ทั้งวิดีโอคอลหาคุณแม่เป็นระยะนะคะ บอกว่าอยากมาหาน้องละค่ะ คุณแม่เนยโชติกานะคะ พร้อมกับคุณพ่ออามนั้น ก็เผยเพียงเล็กน้อยละค่ะว่า ในสถานการณ์นี้มีตื่นเต้นอยู่หลายอย่างสำหรับการคลอดครั้งนี้ ตื่นเต้นในฐานะพ่อและแม่ที่จะได้เห็นหน้าลูกคนที่สอง ตื่นเต้นกับการเตรียมตัวให้พร้อม ซึ่งเป็นความพร้อมแบบไม่ธรรมดา จากครั้งที่คลอดอคิน ความปลอดภัยทุกอย่างต้องมาก่อน งดการเยี่ยม งดกระเช้าทุกอย่างที่โรงพยาบาลจำกัดจำนวนคนเฝ้ามีเพียงสามี คุณแม่ของเนยและผู้จัดการเท่านั้นที่มาอยู่ด้วย แต่ก็สลับกันมา โดยทางคุณแม่เนยโชติกานะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วค่ะว่า ดีใจน้ำตาไหลเลยค่ะ เมื่อเห็นหน้าเขา ยังบอกไม่ได้ว่าหน้าเหมือนใครผิวขาวค่ะ แต่ค่อนข้างเหมือนพี่ชายเขานะคะ น้ำหนักเท่ากันกับอคินตอนคลอดเลยค่ะ ร้องเสียงดังพอๆกันเลย ทานนมเก่งตื่นเต้นจนเขาออกมาเลย ลุ้นทุกอย่าง คนที่ตื่นเต้นมากก็คงเป็นคุณพ่ออีกเช่นเคย เขาเหมือนไม่ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากกว่าเนย โดยเฉพาะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงเรื่องความปลอดภัยทั้งของแม่และลูก และครั้งนี้เขาจะเหนื่อยมากเพราะต้องวิ่งไปกลับระหว่างบ้านไปดูอาคินและโรงพยาบาลด้วย ลลินคลอดมาน้ำหนักค่อนข้างดี และสมบูรณ์เราก็แฮปปี้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มีครบทั้งลูกชายลูกสาวก็คงปิดอู่จริงๆแล้ว ให้เวลาใส่ใจดูแลเขาให้ดีที่สุด สนับสนุนเขาในทุกทางที่เขาเลือกเมื่อเขาโต แต่ตอนนี้เราต้องเข้มแข็งมากๆ ขอให้ทุกคนผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัย ล่าสุดนะคะ ทางคุณแม่เนยโชติกานั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ รูปลูกสาวรัวๆเลยละค่ะ ในอินสตาแกรมบอกเลยว่าน่ารักน่าชังเลยทีเดียวค่ะ และจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปชมด้วยตาตัวเองดีกว่าค่ะ และทางเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่เนยด้วยนะคะ ที่ตอนนี้มีลูกสาวสมใจแล้วล่ะค่ะ งานนี้พี่อาคินก็มีน้องสาวแล้วนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ